แต่ว่ามีอีกหนึ่งประเด็นเหมือนกันที่ต้องถาม
ครับ
อ๋อใช่ลืมเลยเออ
วันนี้
อ่า
ที่ต้องถามวันนี้ เพราะมันต่อเนื่องจากเมื่อวาน แล้วยังจะเป็นประเด็นใหญ่ของวันนี้ด้วยสำหรับ
ค่ะ
AOT
โอ้โห
มาเอาเราจะเอามุมไหนก่อนดีคุณอาทิตย์
อันนี้ก็ อันนี้ก็ช็อกไม่แพ้กันกับเหตุการณ์สงครามเหมือนกันเนาะ
อืม
อือหือ
นะครับ AOT เนี่ยนะครับลงมาลึกมันอาจจะมี technical rebound ในระหว่างวันบ้างนะครับแต่ผมคิดว่า overhang มัน คือถ้าในมุมของปัจจัยพื้นฐานของโบรกเรานะ ยังคงราคาที่ สามสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ ก็คือมองว่าไอ้เรื่องร้ายๆตรงเนี้ย น่าจะจบภายในสองเดือนนี้แหละ
อืม
อันนี้คือในมุมปัจจัยพื้นฐานนะครับแต่ว่าวันนี้ก็มีบทวิเคราะห์หลายเฮาหลายสำนักเนี่ยออกมา
อืม
downgrade ผมเห็นราคาต่ำที่สุดเนี่ยยี่สิบบาทนะ
อืม
อ่าฮะ เพนนั้นผ่านตาเหมือนกันค่ะอืม
ยี่สิบบาท <laughs> นะครับนั่นหมายความว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันอาจจะยังไม่ได้ไม่ไม่ได้จบจริงนะครับมันก็ยังจะมีประเด็นกดดันอยู่อันนี้ผมเคยเอามาให้ดูครั้งหนึ่งละในเรื่องของ
อืม
อืม
minimum guarantee
Minimum Guarantee ที่ที่เราเอามาให้ดูกันในรอบที่แล้วนะครับ
ค่ะ
คือมันมีทั้งหมดเนี่ยสามสัญญาเนาะนะสัญญาหนึ่ง สอง สามนะครับ ตอนแรกเนี่ยถ้าเขาปล่อยข่าวมาทีเดียวว่ายกเลิกทั้งหมดสามสัญญาทีเดียวนะผมว่าตอนนี้มันเราคงได้เห็นการฟื้นตัวแรงๆของราคาหุ้นไปแล้วก็คือมันจบไปแล้วแหละ นะครับแต่การปล่อยข่าวของเขาเนี่ยเริ่มแรกจากอะไรฮะ สาขาต่างจังหวัดสัญญาต่างจังหวัดก่อนภูมิภาคเลยฮะ
อืม
เชียงใหม่ภูเก็ตหาดใหญ่
อืม
ซึ่งสัดส่วนรายได้เนี่ยนิดเดียวนะ สองพันหกร้อย อันนี้อันเดิมนะอันนี้คือของใหม่นะนี่คือของใหม่นะครับ แล้วพออีกวันหนึ่งบอกยกเลิกเอ สนามบินดอนเมืองด้วยซึ่งสนามบินดอนเมืองจริงๆเนี่ยสัดส่วนรายได้ของ
อืม
Duty Free มันก็ไม่ได้เยอะเนาะเพราะว่ามันเป็นการบินในประเทศจะมีบินต่างประเทศบ้างเล็กน้อยก็คือของ
ค่ะ
แอร์เอเชียอะไรแบบนี้นะครับ
อืมอืม
แต่ก้อนใหญ่เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ นะครับซึ่งเขาก็ไม่ยอมพูดออกมาสักทีซึ่งเมื่อวานนี้เพิ่งจะยอมพูด นะครับพอพูดออกมาเมื่อวานนี้มันก็เลย action แรง
อืม
action แรงเพราะว่าตรงนี้มันเป็นสัดส่วนรายได้เนี่ย สองหมื่น ล้านบาท
ซึ่งมันเป็นสัดส่วนที่ทุกคนกังวลด้วยไง
ถูกต้องถ้าเขายอมพูดตรงนี้ตั้งแต่แรกวันเดียวลง สิบเปอร์เซ็นต์ วันนั้นคงจบไปแล้วคงไม่ต้องมามีแบบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ รวมสองวันคือสิบห้าเนี่ยโอ้ขาดทุนเยอะ
อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่การสื่อสารที่ค่อนข้าง ไม่ไม่ทำทีเดียวให้มันจบ นะครับ ทีนี้ทางออกทำยังไงถูกไหมฮะ ทาง AOT ตอนนี้ผมว่าเขาก็ยังไม่มีทางออกหรอกนะครับเขาก็กำหนดเป็น scenario ขึ้นมาเป็น sensitivity ขึ้นมาว่าหนึ่ง คือยกเลิกสัญญาทิ้งไปเลยอันเดิม
อืม
แล้วกลับไปประมูลใหม่
อืม
ซึ่งไปประมูลใหม่เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้เป็น minimum guarantee แบบนี้เหมือนเดิมไหม
ค่ะ
หรือจะใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งของรายได้
อืม
ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะ
อืม
สอง คือเจรจากับ King Power นี่แหละ นะคุยกันแล้วก็ปรับสัญญากันให้มันลงตัวเออสิ่งที่คุณรับได้เนี่ยมันประมาณไหน แล้วมัน happy กับ
อืม
AOT คือ win-win กันทั้งคู่นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางเลือกนะครับแล้วก็แนวทางที่สามเนี่ยนะครับทาง King Power ก็ขอ AOT ด้วยบอกว่าเฮ้ยในระหว่างที่คุณกำลังพิจารณาสองเดือนต่อจากเนี้ย
อืม
คุณอย่าเพิ่งเก็บ minimum guarantee ได้ไหมนะคุณเก็บแค่เปอร์เซ็นต์รายได้ได้หรือเปล่าปรากฏว่า AOT ตอบเลยไม่ได้
อืม
นะฮะ say no กลับไปนะครับเพราะฉะนั้นทางเลือกที่สามตรงนี้ก็ตัดทิ้งไป
อืม
อืม
นะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ทาง AOT จะสร้างรายได้เพื่อมาทดแทนนะครับในช่วงนี้ก็คือไปเก็บค่า transfer fee นะครับของผู้โดยสารที่เดินทางระหว่างประเทศถามว่ามันเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะนะ
อืม
ปีหนึ่งก็ประมาณ หกเจ็ดร้อย ล้านนะครับซึ่งเทียบกับตรงนี้เนี่ย สองหมื่น กว่าล้านเนี่ยมันเทียบกันไม่ติดเลย นะครับฉะนั้นทางออกมีอยู่แค่สี่ทางนี้นะครับแต่ละมันจะเหลืออยู่แค่สองทางก็คือยกเลิกสัญญา ถ้ายกเลิกสัญญาก็จะมีคำถามอีกว่าอ้าวแล้วคุณยกเลิก สองหมื่นห้าพัน ตรงนี้แล้วคุณจะกลับไปใช้ตรงนี้ใช่ไหมอ่าซึ่งเป็นสัญญาเดิม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท นะครับ นักวิเคราะห์ของเราก็มองว่าเออถ้า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทตรงนี้มันสมเหตุสมผลนะคุณจอยคุณแนน
อืม
มันอยู่ได้ทั้ง AOT แล้วมันก็อยู่ได้ทั้ง King Power นะครับผู้ประกอบการก็อยู่ได้ถ้าผู้ประกอบการอยู่ไม่ได้มันก็จะเป็น overhang กันทั้งคู่
อืม
นะครับนักวิเคราะห์ของเราก็เลยมองว่าเออตรงนี้สมเหตุสมผลละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทถ้ามันเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทจริงๆคำนวณเป็นราคาเป้าหมายของ AOT จะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์
อืม
อืมเท่าเดิมเท่ากับเรา
ก็ยืนยันเหมือนเดิม
อ่า
อ่าแต่ ตลาดเนี่ยเขามองว่าตอนนี้ AOT เนี่ยไม่ได้มีเขาเรียกอำนาจต่อรองสูงเหมือนเมื่อก่อน
อืมอืม
อืม
มันเป็นไปได้ไหมที่ราคานี้จะต่ำกว่าอีก ถูกไหมครับเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้คือจำนวนนักท่องเที่ยวมันไม่ได้เป็นสี่สิบล้านคนเหมือนเมื่อก่อนนี้แล้วนะ
อืม
แต่มันคือสามสิบห้าล้านคนสามสิบห้าล้านคนมีบวกลบด้วยอาจจะลบลงมานิดๆด้วยซ้ำในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนั้นอำนาจต่อรองของ AOT ในปีนี้ก็ดูดูเหมือนจะไปบีบผู้ประกอบการเนี่ยนะได้น้อยกว่าในอดีตนั่นหมายความว่าผู้ประกอบการเองก็ไม่ได้อยากที่จะมาแย่งเอาเพื่อที่จะได้ไอ้ตรงนี้มาพูดง่ายๆนะครับมันก็มีภาพที่ทุกคนมองว่าเอ้ยไอ้ราคาตรงนี้อาจจะลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เลยเห็นราคาหุ้นเมื่อวานโดนเทกระจาดลงมาแล้ว
อืม อ
นะครับซึ่งราคายี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์เมื่อวานเนี้ยมัน
ืม
based on บน minimum guarantee หนึ่งหมื่น ล้านนะไม่ใช่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านละ
อ
อื
ื
ม
ม
มันคือ หนึ่งหมื่น ล้าน
อืม
นะครับที่ยี่สิบเจ็ดบาทตรงนั้นนะ นะครับ
อืมฮึโอเค
ทีนี้ข้อสรุปเนี่ยมันก็เลยยากอยู่นิดนึงว่าเออแล้วสรุปแล้วมันควรจะไปจบที่
ยาก
ที่ก้อนไหน นะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้เขากำลังให้สองสถาบัน นะครับมา ทำเขาเรียก scenario มาทำ feasibility ดูอยู่ นะครับแล้วทาง
อืม
AOT ก็จะเป็นคนคัดเลือกซึ่งวันนี้ AOT ก็เรียก King Power เข้าไปคุยด้วยนะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะประมาณสี่โมงเย็น
รอรอ ครับ
คุณอาทิตย์ถ้าเป็นถ้าเป็นข้อที่หนึ่งหรือข้อที่สองจะมีการปรับราคาไหม
แต่ในมุมครับ อืม ในส่วนผมเนี่ยนะครับผมยังมองว่า AOT ยังชอบสัญญาแบบ Minimum Guarantee
อืม
ยังชอบ Minimum Guarantee เพราะมัน Protect AOT ได้คือมันมันไม่ผันผวนนะเนาะคืออย่างน้อยๆเราก็ได้แบบตัวเลขเห็นชัดๆ
ค่ะ
ชัวร์ๆมา
เลยเราไปทำอ่า discount value อะไรกลับมามันก็เห็นชัดฉะนั้นในมุมของ AOT น่าจะชอบแบบนี้ในมุมผมน่าจะมีการยกเลิกสัญญา
อืม
ก็คือยกเลิกไอ้ สองหมื่นห้าพัน เนี่ยแล้วกลับมาประมูลใหม่ซึ่งน่าจะได้ราคาอยู่แถวๆนี้แหละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านเนี่ยเป็น
อืม
ค่ะ
minimum guarantee ของสัญญาใหม่
อ่า
นะครับนั้นราคาเหมาะสมก็อยู่แถวๆสัก สามสิบ สามสิบเอ็ด นะครับ
งั้น overhang ช่วงนี้ทำยังไงดีคะ
ก็เหลือสองเดือนเนาะจนกว่า overhang ตรงนี้มันจะจบนะครับ
อืม
ถ้าใครที่รับความเสี่ยงได้สูงหน่อยนะเวลาที่ราคามันลงมาแรงๆลงมาลึกๆมันก็มีลุ้น technical rebound ในระหว่างวันได้ก็อาจจะเล่น trading นะครับในกรอบนะครับแต่คิดว่านะครับราคามันก็คงไปได้ไม่ไกล เพราะ overhang มันยังไม่จบนะมันก็จะมี
อืม
upside ที่จำกัดอยู่นะครับราคาเหมาะสมที่ สามสิบเอ็ดบาทจุดยี่สิบห้าสตางค์ของเราถ้าขึ้นไปใกล้ๆแถวนั้นก็ขายออกมาเลยฮะ ขายออกมาเลยนะครับเพราะคิดว่าคงคงไม่ได้ไปมากกว่านั้นละ นะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วท่านก็วัดจาก สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด สามสิบเอ็ดจุดสองห้า เนี่ย ลงมา สัก สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
มันก็จะเป็นจุดในการเข้าซื้อละเพราะว่ามันมีเฮ้ย
อืม
upside มันเริ่มเปิดถูกไหมฮะ
อืม
ถ้า upside ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อย่าเพิ่งเข้าไปซื้อหรือว่าเข้าไปเก็งกำไร
โอเค
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะหลักการง่ายๆประมาณนี้ครับ
อ่ะงั้นประเมินณวันนี้ไปแบบนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวถ้ามีความชัดเจนอะไรออกมาเรื่อยๆระหว่างนี้
อืมเดี๋ยวอัปเดตกัน
เดี๋ยวเราอัปเดตเรื่อยๆสำหรับหุ้นของ AOT นะคะ วันนี้
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ขอบคุณคุณอาทิตย์มากค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ